สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ลุงรินต้องมาขอโทษท่านผู้ชมที่เป็น FC เป็นแฟนคลับของช่องลุงรินชามพาชิมนะครับที่เมื่อหลายวันก่อนนู้นนะครับลุงรินเคยลงคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็บอกว่าปลาที่เห็นในภาพคือปลาบึกนะครับแต่ว่าก็โชคดีนะครับที่มีเพื่อนที่เขารู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาเนี่ยเขาแนะนำบอกมานะครับบอกว่าปลาที่เห็นนี่คือปลาเทโพนะครับไม่ใช่ปลาบึกถึงแม้ว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเป็นปลาอยู่ในวงเดียวกันหรือตระกูลเดียวกันนั่นเองนะครับกับพวกปลาสวายปลาบึกเนี่ยเขาเป็นปลาอยู่ในวงเดียวกันนะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างคือเขาจะมีปานดำๆที่เห็นเนี่ยนะครับ ของปลาเทโพนะครับจะมีจุดดำๆเป็นปานอยู่ตรงครีบอกนะครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นข้อสังเกตที่ชัดเจนมากเลยทีเดียว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ที่ได้กรุณานะครับนะให้คำแนะนำแล้วก็บอกกล่าวมาวันนั้นลุงรินก็คงปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยทีเดียวนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นปลาอยู่ในวงเดียวกันเนี่ยนะครับนะทำให้บางครั้งพ่อค้าแม่ค้าหรือแม้แต่คนที่ บริโภคนี่นะซื้อไปบริโภคก็แยกแยะไม่ออกเหมือนกันนะครับนะแต่นี้หวังว่าท่านผู้ชมที่ชม นะติดตามช่องของลุงรินชามพาชิมก็คงจะแยกแยะได้แล้วนะครับนะเห็นปุ๊บแบบนี้นะครับนะมีปานดำๆมีจุดดำๆตรงครีบอกนี่นะครับนะก็แน่นอนเลยครับคือเจ้าเทโพนั่นเองนะครับส่วนปลาบึกกับปลาสวายนี่ก็ลักษณะเขาจะผิดเพี้ยนออกไปนะครับปลาบึกก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็หัวทู่ๆนะครับนะตาอยู่ต่ำและที่สำคัญเขาบอกกันว่า ผู้ที่มีความรู้เขาบอกว่ามันไม่มีฟันนะเจ้าปลาบึกเนี่ยนะครับส่วนปลาสวายกับปลาเทโพนี่น่าจะพอมีอยู่บ้าง นะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดว่าที่ตลาดชะอำมีปลาบึกมาขายเมื่อไหร่นะครับลุงดินเห็นก็จะทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนะเราเห็นเจ้าปลาเทโพเนี่ยมาดูเรื่องราวของเขามาฟังเรื่องราวของเขานิดหนึ่งปลาเทโพนี้ก็คือที่มาของแกงเทโพในสมัยก่อนนั่นเองนะครับแกงเทโพที่เรารับประทานในปัจจุบันนี้เขาใส่หมูสามชั้นนั่นแหละครับแล้วก็มีผักบุ้งนะเป็นแกงที่รสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆนะอร่อยอร่อยนี่ที่เรารับประทานกันนะครับเมื่อก่อนเขาใช้ปลาชนิดนี้จริงๆนะครับเขาถึงชื่อว่า แกงเทโพนั่นเองนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ปลาชนิดนี้นะครับนะพอนานไปนานไปนะครับนะ รสชาติของแกงคงจะอร่อยนำมาแกงคงจะอร่อยหรือไงไม่ทราบก็หาได้ยากขึ้นนะครับนะปลามีจำนวนน้อยลงนะครับตอนหลังก็เลยหันมาใช้หมูสามชั้นแทน แล้วบังเอิญหมูสามชั้นนะครับเวลามาทำแกงเทโพแล้วก็เกิดอร่อยซะอีกนะครับนะในปัจจุบันนี้ก็เลยนะเวลา รับประทานแกงเทโพก็ไม่ได้กินแกงที่ใส่เนื้อปลาเทโพแล้วนะครับก็เป็นหมูสามชั้นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใครที่อยากจะย้อนรอยอดีตนะครับนะแกงเทโพแบบฉบับโบราณจริงๆนะครับเจอปลาเทโพที่ไหนลองไปแกงดูนะครับนะแล้วก็เรียกลุงรินไปชิมด้วยนะอยากจะรู้รสชาติของแกงเทโพที่ใส่ปลาเทโพจริงๆนะว่ารสชาติเขาจะอร่อยมากน้อยขนาดไหนจริงๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับติดตามรับชมช่องลุงรินชะอำพาชิมนะมาโดยตลอดนะครับผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ